ไหนดูซิลูก โอ้ สวยจังเลย โอเค โอเค ไปนั่ง ไหนดูซิของน้องเค้กอะไรลูก น้องเค้ก ไหนดูซิ ไหนดูซิน้องไทม์ครับ น้องไทม์ของน้องไทม์ปั้นอะไรครับ น้องปั้นอะไรคะลูก น้องปั้นอะไร น้องพี่กุลปั้นอะไรคะลูก
นี่ คุณครูคะ
อะไรคะ
หมา
ไหนดูซิลูกไหนได้โชว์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  โอ้เนี่ยเหรอหมาเก่งมากเลยค่ะเอาไปไปนั่งค่ะ ลูกไปนั่งค่ะ
จะไปเป็นแมว
น้องคีนปั้นอะไรลูก
ได้ได้นี่ลงตอนรถนี่นะนี่ของฉันนี่ของฉัน เอามา นี่เรื่องของฉัน
นโมปั้นอะไรลูก
เคไม่มี
รถเหรอคะ น้องปั้นอะไรคะ
บ้านบุค่ะ
อ๋อ น้องไหนไหนของน้องคะลูก ไหนของน้อง
ไม่ได้เลย
ของน้องเคสไปไหนแล้วคะ เอาของน้องเคสอยู่ที่ไหนลูก
คนแค่อยู่คนนี้เอาไป